ภาวนา ขอโปรดตั้งใจ ด้วยอาศัยเราทั้งหลาย ได้มีศรัทธา เสียสละเวลาเข้ามาปฏิบัติ เป็นประจำอยู่ทุกวันทุกวัน หลังจากเราได้สวดมนต์ ทำวัดไหว้พระเสร็จแล้ว นับว่าเป็นโอกาสอันดียิ่ง โอกาสที่ดีเช่นนี้แสนหาได้ยาก ไม่ใช่เป็นของง่ายเลย แต่มันง่ายสำหรับเราในปัจจุบัน เมื่อโอกาสดีเช่นนี้แล้วเราได้ถือโอกาสมาปฏิบัติ การอบรมจิตนั้น ไม่ว่างานใดๆทุกประเภท ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดา จึงมีตำรับตำราหลักวิชาการ เป็นเครื่องศึกษา เพื่ออำนวยความสะดวก แก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ จึงมีการอบรมคือการได้ยินได้ฟัง เพื่ออำนวยความสะดวกในการประพฤติปฏิบัติ ถึงอย่างนั้น ความสลับซับซ้อนอารมณ์ของจิตทั้งหลาย มีอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราทั้งหลาย ไม่ได้พินิจพิจารณา ให้เกิดสติเกิดปัญญา อันถูกต้องนำมาใช้ในตัวของเราแล้ว ก็จะทำให้จิตใจของเราไขว้เขว ไปในทางที่ผิดได้โดยง่าย เพราะเหตุนั้น เราจะต้องเพียรพยายามยึดหลักสำคัญสำคัญในการปฏิบัติ เพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์จิตใจของเรา ความมุ่งหมายของการปฏิบัตินั้น เพื่อเราได้มีโอกาสส่องดูใจของเรา เพราะใจของเรานี้ เป็นประธานในตัวของเราอย่างสำคัญยิ่ง หรือเป็นหัวหน้า ในการประพฤติการกระทำและรับผิดชอบ การกระทำของตนเอง ถ้าหากว่า ใจนี้ไม่ได้ฝึกอบรม ทำงานผิดพลาดบกพร่องแล้วหาความสุขหาความเจริญ ทั้งด้านวัตถุและทั้งด้านจิตใจ ได้โดยยากทีเดียว ถ้าหากว่าใจได้ฝึกฝนดีแล้ว ความผิดพลาดน้อยลงความเจริญก้าวหน้า ถึงจุดหมายปลายทางความสำเร็จ ความสมหวังย่อมบังเกิดขึ้นมีแก่เรา ขอให้เราทั้งหลาย มันสำเนียกระลึกศึกษาจิตใจของเรา แก้ไขอุปสรรคต่างๆโดยมาแต่งใจของเราให้มีความเห็นชอบ เห็นตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า การเห็นชอบนั้น เพียงแต่เห็น ตามคำสอนพระพุทธเจ้าที่ว่าให้ละความชั่วให้ทำความดี ทำความเห็นเท่านี้ให้มันตรงถูกต้อง เพื่อให้เกิดความเพียรพยายามในการที่จะละได้เด็ดขาดจริงๆในสิ่งที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าไม่ดีเรียกว่าชั่วหรือเรียกว่าบาปเรียกว่าอกุศล แล้วท่านให้ ทำความดี ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ ค้นพบ ตั้งไว้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งดี ควรเจริญ ควรพยายาม ควรอดทน ควรสร้างขึ้นมาให้บังเกิดขึ้นปรากฏขึ้นในจิตใจของเราเรียกว่าภาวนา คือการภาวนานั้นหมายความว่าการมาละสิ่งที่ไม่ดีให้เกิดปรากฏขึ้นให้มีขึ้นในใจของเรา ไม่ใช่เพียงแต่คิดเฉยๆไม่ใช่ว่าเพียงแต่รู้เฉยๆให้ละได้ด้วย ให้ทำความดีให้มีให้ปรากฏขึ้นในใจของเรา ไม่ใช่เพียงแต่คิดว่าจะละ คิดว่าจะทำ หรือไม่ใช่สักแต่ว่าทำ ทำอย่างดีทำอย่างถูกต้อง ทำอย่าง หลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าพระองค์รับรอง คือได้ ตรงตามทางที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้ เรียกว่า สุปฏิปันโน คือปฏิบัติให้ดี ตามหลักที่พระองค์ได้วางไว้ เพราะความดีนั่นนะ เมื่อเราปฏิบัติดีแล้ว นำความสุขมาให้ เพราะขึ้นชื่อว่าความสุขทุกชีวิตต้องการ ไม่ว่าสัตว์และบุคคล ไม่ว่าใครๆอยู่ในโลกไหนก็ตาม ล้วนแต่แสวงหาความสุขทั้งนั้น ส่วนความสุขนั้น โดยหลักการย่อๆมีอยู่สองอย่าง คือความสุขทางกาย ความสุขทางใจ ในหลักสองอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงว่าความสุขทางใจเป็นความสุขอันมั่นคงและยอดเยี่ยม ส่วนความสุขทางกายนั้น มันอยู่ในลักษณะที่เรียกว่า สามัญลักษณะ คืออยู่ในลักษณะที่ว่าไม่เที่ยง ปรากฏขึ้น แล้วเปลี่ยนแปลงตลอดถึงดับไป แล้วเป็นทุกข์ ผสมอยู่ ในความสุขนั่นมีอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เป็นความสุขล้วนๆเพราะความไม่เที่ยงเพราะความเป็นทุกข์นี่เอง เราควรพิจารณาจำแนกแยกออก ว่า ความสุขในอามิสในทางกายที่เราทนุบำรุงนี้ เป็นความสุข เป็นตัวเป็นตนเป็นบุคคลเป็นเราเขาจริงหรือ หรือเราสามารถที่จะจำแนกแจกออกผลักดัน ให้เป็นสภาวะธาตุและสภาวะธรรม ออกโดยปราศจากไม่มีอัตตาอยู่ในความสุขในอมิตรนั้น ให้ใช้ปัญญา ที่เกิดขึ้น จากการได้ยินได้ฟังจดจำนำมาพินิจพิจารณา สอดส่อง คำว่าความสุขทางกายที่อาศัยอมิตร มีอะไรบ้างมี ร่างกายความสุขอาศัยรูปที่ดีๆอาศัยเสียงที่ดีๆ อาศัยกลิ่นที่ดี อาศัยรสที่ดี อะไรอาศัย สัมผัส ผัสสะที่ดีที่เราชอบ แล้ว ที่ได้ความสุข ความสุขเหล่านี้เราทั้งหลายล้วนจะเคยได้มาแล้ว เคยมีมาแล้ว สัมผัสสัมพันธ์มาแล้วในรูปที่ดีในเสียงที่ดี เคยนิยมชมชอบมาแล้ว แต่ก็เหมือนนอนฝันท่านว่า พอจะเอาจริงๆแล้วไม่ทราบหายไปไหน แล้วก็นอนฝันได้สิ่งที่ดีๆเกิดความดีใจปลื้มใจ แต่พอ ตื่นขึ้นมาจะเอาสิ่งเหล่านั้นใช้จริงๆแล้วไม่มีเลย ความสุขที่ได้จาก ธาตุจากขันธ์จากวัตถุจากอามิส ที่โลกทั้งหลายพยายามเสาะแสวงหาพยายามสร้างพยายามเพิ่มพูน ทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ในความสุขประเภทนี้ ไม่ทราบกี่พันปีมาแล้วตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครได้ความสุข อิ่มหนำสำราญ เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ตามความต้องการ มีแต่หิวโหยบกพร่องแสวงหาดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา ทั้งเราทั้งเขาที่เห็นต่อหน้าต่อตานี่ไม่ใช่เป็นของลึกลับสลับซับซ้อน ที่เรามองไม่เห็น ถ้าเราเอาธรรมะมาพิจารณาแล้ว เห็นได้ได้ชัดๆด้วยสติปัญญาธรรมดา ไม่ใช่ต้องเข้าฌานสมาธิสมาบัติให้ละเอียด จึงรู้จึงเห็นก็หาไม่ ถ้าเราพิจารณา เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายพึงเจริญสมาธิให้เกิดความเห็นชอบดังกล่าวมานี้ตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็น ความจริงที่มีอยู่ในตัวของเราตลอดเวลา ที่ว่าอนิจจังไม่เที่ยงก็มีอยู่ในตัวของเราตลอดเวลา ที่ว่าทุกขังก็มีอยู่ในตัวของเราตลอดเวลา มีทุกข์อยู่ตลอดเวลา มีหิวโหยอยู่ตลอดเวลามีบกพร่องอยู่ตลอดเวลา ในความสุขในอมิตรเหล่านั้น เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะอำนวยความสุขแต่ก็มีทุกข์ ผสมจร อยู่ในนั้นในตัวของมันเอง มีอยู่ตามอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรารู้ ไม่ควรสำคัญยึดมั่นในความสุขประเภทนี้ให้เกิดความมัวเมาเกิดความเพลิดเพลินเกิดความหลงลืม พยายามพิจารณาจำแนกให้เข้าใจอันถูกต้อง แล้วยกจิต เข้าสู่ธรรมะ อันเป็นความสุขในทางจิตใจ ให้เอาจิตใจมาสนใจใน ธรรมอันนำความสุขมาให้ ไม่ควรไปผูกพันในอมิตรเหล่านั้นมาก ความ ธรรมที่นำความสุขมาให้นั้น ก็ได้แก่ ความสงบ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบ ว่านัตถิสัตติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ที่เราปฏิบัติ ให้ทานรักษาศีลภาวนาเพื่อสร้างปัญญามาอบรมจิตใจให้สงบนั่นเอง เป็นทางจุดหมายปลายทางที่เราตะเกียกตะกายพยายาม ถึงแม้ว่าจะไม่สงบในเบื้องต้น แต่เมื่อเราสร้างสติสร้างปัญญาสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ก็สามารถที่ถอดถอนสิ่งที่มาก่อกวนจิตใจ ที่ให้เราหลงไหลปรุงแต่งสร้างแล้วปรารถนาอีก ให้มีกำลังลดน้อยถอยลง ให้เหลือแต่กิจที่จำเพาะธรรมธาตุ คือธาตุรู้จิตใจจริงๆ จะพูดถึงธาตุรู้แล้ว เมื่อชำระออกแล้ว เป็นธาตุที่ มีความสมบูรณ์บริบูรณ์ในตัวของเขาเอง แต่ธาตุรู้นี้ ปราศจากการดูแลคุ้มครองรักษา เมื่อเราได้รับการคุ้มครองดูแลรักษาขัด เกลาดีแล้ว เหมือนกับเพชรน้ำหนึ่งที่เขาเอามาขัดดีแล้ว จะตกอยู่ที่ไหนก็ตามก็ยังเพชรน้ำหนึ่งอยู่นั่น ไม่มีเปลี่ยนแปลงอย่างอื่น แต่เมื่อยังไม่ได้ขัดยังอยู่ในดินยังอยู่ในหินแต่ยังอยู่ใน มีมลทินเจือปนอยู่จะหาตัว เพชรน้ำหนึ่งนั่นเกือบจะมองไม่เห็นเลย ไม่มีวี่แววที่ปรากฏ ต่อเมื่อขัดขึ้นมาแล้วจึงสิ่งเหล่านั้นปรากฏสะอาดชั้นใด จิตใจนี้จะได้รับการอบรมอย่างถูกต้อง พยายามเจรไนเอาสิ่งที่สามารถ ขัด สิ่งที่แข็งกล้า ที่มีมลทินติดอยู่ในนั้นนั้น ให้หลุด ให้หลุดร่วง ออก ไปได้แล้วจะเข้าถึงธาตุที่ ผ่องใสและบริสุทธิ์ เป็นธรรมชาติอยู่ตัวของมันเอง จิตใจแต่ถึงธาตุแท้แล้ว ไม่มีปัญหาอะไร ที่จะต้องดิ้นรนกระเสือกกระสน จะต้องหิวโหยจะต้องไปหาสิ่งโน้นสิ่งนี้ แต่จิตใจนี่มันมีขันธ์ห้า มาผสมอยู่ด้วยแล้ว ขันธ์ห้าจึงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เป็นของที่ไม่มั่นคง จึงต้อง ปรุงแต่งคิดนึก ด้วยอำนาจแห่งความหลงนึกว่าจะได้ความสุข นึกจะออกจากทุกข์ได้ แท้ที่จริง ขันธ์ห้านั่นเขาไปหาความชาติคือความชรา พยาธิมรณะ ทำให้จิตเกิดโศกะปริเทวทุกขโทมนัส เสียใจเพราะชาติชรามรณะนั้น เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจขึ้นมา อาการทุกข์ทั้งหลายมีได้โดยอย่างนี้ เราทั้งหลายพึงสำเนียกระลึกศึกษา นำมาประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดอบรมรักษาจิตใจของเราให้ผ่องแผ้วสงบสุข เรียกว่าทำจิตของตนให้ผ่องใส ประโยชน์ ดับปนังเอตังบุทธานาสาสนัง นี่เป็นคำสอน ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือพระพุทธเจ้าทั้งหลายทุกพระองค์ตั้งแต่อดีต ที่ผ่านมาแล้วล้วนแต่พระองค์สอนเหมือนกันหมด สอนให้เราพยายามละความชั่ว ห่างไกลจากความชั่ว สอนให้เราทำความดี สอนให้เราชำระจิตใจของเรา หมดจดสะอาดจากมลทิน นี่ แม้พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ข้างหน้าในอนาคตอีก ก็ล้วนแต่สอนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องรอ พระพุทธเจ้าข้างหน้าถ้าเราสามารถ เข้าใจแล้วนำมาใช้ปฏิบัติให้พ้นทุกข์ในชาตินี้ดีทีเดียว ในปัจจุบันนี้ จะมีประโยชน์ทีเดียว ขอให้เราทั้งหลายสำเนียกสำนึกระลึกศึกษานำเข้ามา เรียกว่าโอปนายโกน้อมเข้ามาจิตใจของเรา เราพยายามแยก ปล่อยวาง ขันธ์ห้า ชั่วคราว แล้วสร้างสติมาระลึก ทำประจำจิต ที่ ด้วยคุณพระพุทธเจ้ามาเป็นอารมณ์ลึกพุทโธ ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธ แม้แต่ลมหายใจเข้าออกก็ทำใจให้สบาย ความสบายนี้เอง ความปล่อยวางอันจริง ภาระคือขันธ์ห้านี้เอง เราไม่ไปได้เราไม่ได้นึกระลึกไปพัวพัน ที่รูปก็ดีเวทนาสุขทุกข์ที่กำลังนั่งอยู่ก็ดีสัญญาอารมณ์ต่างๆก็ดี สังขารที่เคยปรุงเคยแต่ง ก็ดี วิญญาณต่างๆเราก็เก็บไว้ จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณเราไม่ ไปผัวพันรับรู้สิ่งเหล่านั้น แล้วมาเอาแต่ใจดวงเดียวพุทโธพุทโธแต่งใจของเราให้สบาย กำหนดโอภาสนิมิตแสงสว่างในพุทโธคือความบริสุทธิ์สะอาดหมดจด อย่าทำกำหนดความมืดความไม่รู้ กำหนดพุทโธแล้วต้องกำหนดความรู้ความสว่างในพุทโธพุทโธ ให้เรา ปรากฏชัดในจิตใจของเรา ถ้าเราทำอยู่อย่างนี้เมื่อจิต ตั้งมั่นเป็นสมาธิขาดจากอารมณ์ภายนอกเข้าสู่ความสงบแล้ว เราจะปรากฏ ความสงบความสุขวิเวก เกิดขึ้นในใจของเราเป็นพยานหลักฐานในธรรมคำสอนที่เราได้ยินได้ฟังมา จะได้มีศรัทธาเชื่อมั่น เพราะมันเกิดขึ้นในตัวของเราเอง ไม่ต้องถามใคร สิ้นสงสัย เรื่องการปฏิบัติ เรื่องบุญเรื่องบาป เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติ ดังบรรยายมายุติเพียงเท่านี้ก่อนแต่นี้ไปให้ภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน